對於我嚟講，過去可能係一個同事嘅存在啦，因為我哋始終係喺訓練班嗰個形式。咁而家呢，我哋經歷咗非常之多啦，由我們嘅秘密到而家拍完只有你，我覺得佢其實係一個非常特別，一個可以係話一個安全區，佢係我嘅安全區，冇錯。即係好慶幸佢可以同我一齊演出啦。經過好多好多嘅好多唔同嘅歷程，好多唔同嘅事情，係咯，好多唔同嘅經驗。
อืม
非常之感謝你出現，ขอบคุณที่อยู่ข้างกันนะ
อ๋อ
เราผ่านอะไรกันมาเยอะมากเราผ่านอะไรกันมาเยอะมาก
อืม
เป็นคนที่แบบอยู่ใน safe zone แล้วก็เป็นคนที่สำคัญคนหนึ่งเลย
อืม
無論將來發生咩事都好，ออม都係一個重要嘅人。
อืม
ก็เลยซึ่งรู้สึกว่าความทรงจำพวกนี้อะถ้าไม่มีน้องออมก็คงไม่มีอ่ะ เพราะฉะนั้นก็สำคัญ
อ๋อ
เนาะ
A person that's really kind, make me feel I want to go home after I work.
Yeah. Okay.
Yeah, I want to hug. That is a comfort zone for me. Yeah, someone I can lean on, someone really understand me. Yes.
บางครั้งมันก็อาจจะเป็นความรักเป็นไปแล้วที่แบบชอบคนคนหนึ่งแล้วก็รู้สึกว่าอยากดูแลเขาอยากอยู่กับเขาดูแลกันและกันได้ แล้วก็เขาเรียกว่าปรับตัวเข้าหากันอะเวลาอยู่ด้วยกันแล้วรู้สึกว่า
สบายใจ
สบายใจเข้ากันได้ดูแลกันได้เออเรารู้สึกเหมือนกันนะมันก็เป็นความรักแหละความรู้สึกอย่างนี้ว่าใช่ไม่จำกัดว่าอย่าตั้งข้อจำกัดให้ความรักเยอะค่ะ
ประทับใจที่พี่หลิงหลิงอะเป็นคนที่อยู่เป็นเพื่อนเราได้เสมอและเป็นคนที่เราอยู่ด้วยแล้วไม่อึดอัดประทับจริงๆไม่ใช่ทุกคนที่แบบเราจะอยู่นิ่งๆแล้วเราจะไม่อึดอัดนึกออกปะแต่เราอยู่กับหลิงหลิงอะเรารู้สึกไม่อึดอัดซึ่งมันยากนะกว่าจะเจออะไรแบบนั้นนะมันยากนิดนึงก็เลยคิดว่าเออประทับใจตรงเนี้ยเขาแบบเขาน่ารักกับเรา
เขาทำให้เราประทับใจตรงที่เขาคอยดูแลเราตลอดเลยรู้ป่ะแล้วเขาก็จะรู้ว่าเราอ่ะไม่ชอบผมแตกนะหรือว่าแบบเราไม่มั่นใจในส่วนนี้ของร่างกายนะเขาก็จะคอยปิดให้อะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ
เขาชอบแต่งตัวเซ็กซี่ไง
อ่าไม่
เราเป็นผู้หญิงเราก็ต้อง save เขา
โอ้ใช
ใช่น้องแบบน่ารักตลกอะเวลาพูดความเซ็กซี่ของน้อง
่ ขอบคุณนะคะสำหรับชอบความเซ็กซี่ของเรา
ยินดีค่ะ
<laughs> คือของออมเหรออย่างแรกเลยคือความละเอียดของเขาความละเอียดของเขาการ take care ของเขา ความเป็นตัวเองของเขา คือไม่ว่าจะออกสื่อไหนหรือว่าแบบรายการอะไร คือเขาจะเป็นตัวเองตลอด จะไม่มีการแบบ เขาอะไร pretend อะเหมือนแบบจะไม่เห็น
อืม
คือก็คือเราสองคนเป็นตัวเองที่สุดแล้วอะนึกออกไหมคะ วันนี้ออมป่วยออมก็บอกออมป่วย หรือว่าแบบ วันนี้พี่หนิงสดใสพี่หนิงก็จะช่วยบูสต์ออมขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย คือ
อืม
ต่างคนต่างก็ช่วยเหลือกันและกันนะคะ
ตอนนี้อะหลิงที่หลิงอยู่กับออมอ่ะมันได้อยู่กันด้วยความสบายใจความเป็น
ความใช่
safe zone
อยู่แล้ว
ซึ่งนี่ก็เป็นความรักอีกแบบหนึ่ง
อืม
ในความสำหรับหนูนะคะ
อืม
เออหนูก็สบายใจที่จะอยู่กับเขาเขาก็จะสบายใจที่อยู่กับเรา
ใจที่อยู่กับพี่ คือมันไม่ได้ห่างกันได้ง่ายๆนะคะ
Safe zone แบบเพื่อนนะคะหลิงคิดว่า safe zone แบบคนรักอะเราจะสามารถ ปล่อยได้มากกว่าเพื่อน เยอะกว่าเขาเรียกว่าอะไรหมายถึงว่ามันจะ มีความ เป็น ครอบครัวมากกว่ามีความเป็น family มากกว่าคนรักมันจะ เป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งครอบครัวแล้วก็เป็นทั้งคนรักได้อะ นึกออกปะ
น่ารักอ่ะเออ
เออใช่
สำหรับออมสำหรับเพื่อนกับคนรักจริงๆก็คือไม่ต่างกันเท่าไหร่แต่แค่ ออมรู้สึกว่าคนรักต่างกันตรงที่เขาเหมือนคนในครอบครัว
ใช่
และเราสามารถเล่าทุกเรื่องให้เขาฟังได้โดยที่ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะจัดเรา
อืมแล้วเขาก็จะพร้อมเข้าใจ เขาจะพร้อมเข้าใจแล้วก็ดึงเราคือหมายถึงว่าจะ
ใช่
หาทางออกช่วยเราอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือน พอเราปรึกษาเขาจะมีวิธีแบบ วิธีทำเรื่องใหญ่ให้เป็นเรื่องเล็กแล้วก็เรื่องเล็กก็คือเป็นไม่เป็นเรื่องเลยอย่างเงี้ยคือแบบมันจะทุกอย่างมันจะง่ายไปหมด อืมไม่ต้องผ่านกระบวนการการคิดเยอะและเป็นตัวเองได้มาก
อืม อืม
ต้องบอกว่าจริงๆเวลาเรารักใครคนหนึ่งอ่ะมันแทบจะเหมือนกันเลยอ่ะ
อืมอืม
มันไม่ได้จำกัดว่าเขาเป็นเพศไหนแต่ว่าความรู้สึก
ใช่ เออ
มันเหมือนกัน
เออ
การที่รู้สึกว่าแบบอยู่กับคนนี้ดีจังวะเขามาเติม
อืม
เต็มชีวิตเรา
อืม
เขามาเป็น safe zone ให้เรา
อืม
เขาเข้าใจเราทุกอย่างเลยอ่ะเวลาเราอยู่กับเขาเรารู้สึกว่า
อืม
มัน fulfill มัน safe zone
สบายจัง อืม
มันคือ safe zone ของเรา
อืม
เราต่างคนต่างดูแลกันและกัน และ มัน perfect มาก
เราทั้งคู่จะคอย support กันเสมอค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนไม่ว่าจะเป็นเรื่องชีวิตส่วนตัวชีวิต